แจ้งจากสายลับว่ามีการ ลักลอบทำไม้ ในเขตอุทยานแห่งชาติภูพาน ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษที่หนึ่ง ทางจังหวัดสกลนคร นำกำลังออกตรวจ ตามจุดที่จับรับแจ้ง แล้วแล้ว ฟันมาสุดทาง แต่งมาแล้ว สบายเลย
รถอยู่เทปนี้
นี่ลักนี่ไปนี่
ไปเฮ็ดเอาไปเปล่า
ไป
มามาเขามาไทย
แล้วครับกินเลยกินเลยกินเลย
เอานั่งครับ
ตามสบายตามสบาย
นั่งสบาย
กินข้าวก่อน
มันยังบ่ไปหรอวะ โอ้ยพ่อซุ่ม คนแหละขึ้นไปมีสัญญาณ
เอาหัวหน้าคอยได้บ่นี่ โอ้ยเขาเกลียดนะครับหาหมอแบบเขาบ่เห็น
หาหมอแว่น
เห็นหมอเห็นมา
เขามาซื้อมื้อเลยครับเนี่ย มื้อแรงนี่บ่
หาหมอแว่นเธอลูกน้อง
ส่งใส่ ลงบักไฟ
บอกเงื่อนในเด้อเขาจะไปเอามัน
เห็นมองส่งอยู่บ่
นี่
เจ้าหน้าที่
ดอกไม้
หน่วยปฏิบัติการพิเศษ ที่หนึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำสำนักงานสนับสนุนการป้องกันและปราบปรามที่สอง
ได้นะ
ร่วมกับ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูพาน
มันได้ยศ แพ้เขาไม่ปิดหรอ
หน่วยห้วยทราย ผู้ต้องหาสองราย
เท่าไหร่ โอ้โห
ไปเลยเปลี่ยนเลยไปเลย
เริ่มทยอยเอาของกลางออก ออกมาครับ หน่วยงานพิเศษ ของกลางออกจากป่า สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับ หาหมูหูหาม ไป
โอ้ย โอเค เอาไงก็รอกเดียดตายเนาะ ลากบ่ได้ ตอนนี้พักยกครับ
ใครก็แบกไม่นะ สุดทรมาน ไอ้เขียว ไอ้เขียวหน้าแดงแล้ว
บ่ซื้อฮ้อนมานำเลย ได้
ทำไงจะออกได้ หนักเหลือเกิน
มันกลาง แปะคนละ
มามา หาม ผลไม้ของกลาง ออกจากเขา เออไปเมื่อย
อย่าไว้อย่าไว้